ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในเดือนเมษายน 2567 นะคะ ชาวราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน หรือผูกดวงแล้วได้ลัคนาอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะ ชาวสิงห์เดือนเมษายนช่วงสงกรานต์ดวงชะตาของคุณเป็นยังไงกันนะคะ มาชมกันค่ะ แต่นี่คือดวงโดยรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ตรงกับบางท่านหรืออาจจะตรงแค่บางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องนะคะ อันไหนที่เป็นเรื่องเตือนก็เก็บเอาไปเตือนตัวเองระมัดระวังได้ไม่เสียหายอะไรนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องดีๆก็อาจจะเกิดกับคุณหรือไม่เกิดกับคุณก็ได้เนาะเพราะว่าชาวราศีสิงห์โดยทั่วไปก็เยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอย่างที่บอก ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งตัววิ่งไว้ข้างๆข้างๆข้างไหนก็ข้างไหนก็ข้างนั้นนะคะ <laughs> นะคะ add ไลน์มานะหรือโทรมาก็ได้เนาะบางคนก็ไม่สะดวก ในการที่จะวิดีโอคอลบางคนก็สะดวกในการที่จะฟังแบบเป็นเสียงนะคะ หรือบางคนก็จะสะดวกแบบโทรอย่างเดียวไม่เห็นหน้านะ บางคนบอกว่าฉันเป็นจรรยาบรรณแพทย์ ฉันไม่สามารถเปิดเผยใบหน้าได้ <laughs> นะคะ ชาวสิงห์นะคะ อย่าลืมนะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดมานะคะ หรือโทรมาค่ะ ตัวตนของคุณชาวราศีสิงห์เนี่ยนะ ได้ไพ่ Queen of Wands นะคะ ช่วงนี้ตัวคุณเลยนะ ระวังจะมีปัญหาเรื่อง เอกสารอะไรบางอย่าง หรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมข้อกฎหมายอะไรบางอย่างนะ ตัวคุณนะอย่าทำอะไรที่มัน เป็นสีเทาๆ หรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับสีเทาๆที่มันค่อนข้างเสี่ยงนะ หรือ ถ้ามีคนชักชวนคุณไปอ่ะนะ คุณไปทำคุณต้องดูให้ดีก่อนว่าสิ่งที่คุณจะไปทำจะไปลงทุนจะไปหุ้นอะไรนะมันเกี่ยว กับ อะไรหรือเปล่านะ มันขาวสะอาดหรือเปล่านะ ประมาณนั้น แล้วก็อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครนะ ใครที่ทำงานในตำแหน่งหัวหน้างานนะคะคุณจะมีความตึงเครียดกับลูกน้องบริวารนะคะ ในขณะเดียวกันนะถ้าคุณเป็นลูกน้องนะคะคุณอาจจะถูกหัวหน้าซึ่งเป็นเพศหญิง นะคะเพ่งเล็งนะคะหรือตรวจสอบเป็นพิเศษนะคะ special check <laughs> นะตรวจสอบเป็นพิเศษนะคะประมาณนั้นเนาะ คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางนะจะได้เดินทางหรือจะมีคนเดินทางมาหานะ แต่มีเกณฑ์ที่คุณจะเป็นฝ่ายไปมากกว่านะคะหรือช่วงสงกรานต์เนี่ยคุณมีเกณฑ์จะได้ไปท่องเที่ยวนะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ มีเกณฑ์ที่จะนะคะวางแผนการท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์หรือเปล่านะคะ ไพ่ตำแหน่งที่3ค่ะได้ไพ่เวรกรรมค่ะไพ่จัดเมนต์นะคะใบนี้อยู่ในตำแหน่งหัวเจ้าชะตานะคะอาจจะมีเวรมีกรรมกับคนในครอบครัวนี่แหละนะคะ หรือกรรมอ่ะมันมีสองอย่างนะทุกคนกรรมดีกับกรรมไม่ดีบางกรรมบางกรรมนะคะมันก็อยู่ที่การกระทำของคุณด้วยนะอย่าไปโทษดินโทษฟ้าอย่าไปโทษนู่นนั่นนี่นะคะกรรมก็คือพฤติกรรมของเราไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรืออนาคตนะอนาคตเราสามารถที่จะคอนโทรลได้นะไม่สร้างกรรมใหม่นะแต่ในอดีตเราทำอะไรไว้โดยที่เราพลั้งเผลอนะ เนี่ยค่ะอาทิเช่นแบบ นี่นะไพ่เวรกรรมใบเนี้ยมันเป็นแบบอะไรอ่ะ มีส่วนในการที่ทำแท้งเด็กหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ พาญาติผู้ใหญ่ไปโรงพยาบาลนะใบนี้หมายถึงโรงพยาบาลได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ หรือใครที่มีคนเจ็บคนจากมาก่อนหน้านี้เนาะเขารอส่วนบุญอยู่นะคะรอส่วนบุญอยู่รอให้คุณกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ให้อยู่นะคะ ตำแหน่งคนรักคู่ครองได้ไพ่7ดาบนะคะ7ดาบเนี่ย นะเมื่อติดกับไพ่ จัดเมนต์เนี่ยนะคะมีใคร มีคนที่คุณรักหรือคนในครอบครัวที่ก่อนหน้านี้เนาะ จากไปแบบ ไปไม่กลับเนาะ อันนี้เป็นไพ่ธาตุไฟแตกนะทุกคน แต่ใครที่ มีคู่หรือมีคนรักอยู่ก็ให้ระวังด้วยเนาะมีเกณฑ์ที่จะแตกหักแตกคอกับคนรักหรือคู่ของคุณนะ แตกหักเรื่องอะไรนะคะเท่าที่ดูมาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเป็นการแตกหักเรื่องเงินนะคะ อดีตที่ผ่านมาค่ะได้ไพ่ราชินีถ้วยนะคะ ฐานดวงของคุณนะคะจะมีเทพผู้หญิงนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงนะคะที่ ให้การคุ้มครองนะคะและก็ดวงชะตาของคุณนะคะถ้าเดือดร้อนอะไรนะจะมีผู้หญิงคนหนึ่งคอยช่วยเหลือนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ไพ่ในตำแหน่งอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ได้ไพ่6เหรียญค่ะ จะมีรายจ่ายที่เกิดขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นปัจจุบันอย่าลืม save นะคะสิ่งที่เป็นรายจ่ายจรนะหรือเป็นอะไรที่ยังไม่จำเป็นให้งดก่อนหรือ save ไว้ประหยัดไว้ก่อนค่ะเพราะว่าจะมีเกณฑ์ที่จะมีคนขอหยิบขอยืมนะ บางสิ่งบางอย่างเราก็เลี่ยงไม่ได้เพราะคนที่มาขอหยิบขอยืมเนี่ยมันอาจจะเป็นคนในครอบครัวนะ ไพ่ในตำแหน่งความคิดภายในใจค่ะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดนิ่งนะคะมีการพัฒนาตัวเองนะคะ อันนี้คิดต่อยอดเรื่องของอาชีพเสริมงานเสริมงานเพิ่มนะคะถ้าคุณที่ทำงานเสริมอยู่แล้วนะจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะถ้าคุณค้าขายจะมีสินค้าที่เป็น product ใหม่นะคะหรือสินค้าชนิดใหม่นะมาขายเพิ่มเติมค่ะนะหรือ ถ้าทำงานเป็นลูกจ้างประจำจะมี OT มากขึ้นนะคะ ใบตำแหน่งที่ 8นะคะไพ่ ตำแหน่งบ้านนะคะตำแหน่งบ้านในไพ่สามเหรียญจะมีคนเดินทางมาหาที่บ้านหรือคุณนะคะหรือคุณอาจจะออกจากบ้านไปเจอผู้คนนะคะอันนี้เป็นชาวต่างชาตินะหรือใครที่ทำธุรกิจออนไลน์ค้าขายออนไลน์มีเกณฑ์จะได้ค้าขายกับชาวต่างชาติด้วยเช่นเดียวกันนะคะตำแหน่งที่9นะคะไพ่ขยาย ไพ่สิ่งที่มุ่งหวังของคุณนะเนี่ยช่วงนี้นะคะการเจรจาการค้าการขายนะคะการเจรจาการค้าการขายนะคะจะทำให้คุณ มั่งคั่งร่ำรวยขอให้คุณพูดแต่สิ่งดีๆพูดมีเหตุผลนะคะพูดจาไพเราะอ่อนหวานไม่ว่าใครจะมายั่วยุคุณว่ายังไงนะและอนาคตคุณเนี่ยคุณนายแน่นอนนะคะอ้าวชาวราศีสิงห์ต้นต้นเดือนนะคะ ต้นต้นเดือนไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะกลางกลางเดือนไปแล้วคุณจะมีความโชคดีเข้ามานะหรือ มีการค้าขายนะที่มากขึ้นเงินก็สะพัดขึ้นนะคะลูกค้าก็เพิ่มขึ้นนะคะแต่สิ่งที่ควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือไพ่ขยายคู่ครองคนรักหรือคนที่มาจีบคนมาคุยเนี่ยระวังนิดนึงนะบางทีคนคุยหรือคนที่คุณเพิ่งคบไม่นานเนี่ย นะจะมีเกณฑ์มาหลอกลวงคุณได้นะคะหลอกลวงอะไรหลอกลวง ให้รักนะหรืออย่างที่สองหลอกชวน ลงทุนเล่นหุ้นนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ นะ ระวังนะจะมีเกณฑ์การหลอกลวงนะอย่าโลภนะคะถ้าโลภเดี๋ยวจะซวยนะพูดง่ายๆนะคะไพ่ขยายการงานการเงิน เงินของคุณได้มาจากการงานนะคะเดินหน้าเรื่องการงานนะคะอย่าเพิ่งคิดรวยทางลัดนะคะมีเกณฑ์จะโดนหลอกโดนลวงสูงนะเดวิลมาเนี่ยนะไพ่ราหูราหูจะบังตาบังใจ เพราะอะไร อย่าโลภนะอย่าโลภนะคะ ราหูจะบังตาบังใจคุณนะคะช่วงต้นเดือนนะคะ ให้ระวังนิดนึงในเรื่องของสุขภาพนะคะระวัง นะคะลำตัวซีกซ้ายหรือซีกขวาก็ได้เนาะ ว่าแล้วก็แขนขานะระวังจะมีการแบบ เหมือนเคล็ดขัดยอกอะ่ะเนาะ นะคะ แล้วก็ สีเสริมดวงของชาว ราศีสิงห์นะให้แต่งตัวลักษณะนี้เนาะ ขาวแดงเป็นหลักนะหรือลายๆนิดนึงนะคะ สื่อนำโชคของชาวราศีสิงห์นะคะก็ เลขฝาโลงคนเจ็บคนจากนะ คะ เลขหน้าไพ่นะคะ318 3883 386นะคะ151 720และ11ค่ะ นะคะ โอเคขอบคุณชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะและทุกราศีที่เข้ามาฟังเผื่อเพื่อนเผื่อญาตินะคะ ขอให้คุณมีความโชคดีนะวันนี้วันที่อัดคลิปเนี่ยวันที่31นะคะ เลขหน้าไพ่นะตัดคลิปพยายามจะตัดให้ทันนะคะ วันที่1นะถ้าใครเข้ามาดูขอให้มีโชคนะคะขอให้ร่ำรวยนะใครที่จะเดินทางกลับบ้านช่วงสงกรานต์นี้ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะให้เดินทางปลอดภัยเมาไม่ขับ แล้วก็อย่า ประมาทนะคะขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับและมีโชคดีกันทุกคนนะคะมีค่ารถจาก เลขที่คุณเสี่ยงนะคะแต่อย่าเยอะนะอย่าเยอะเพราะว่าเอาเงินที่คุณมีอยู่ในกระเป๋าอะที่แน่นอนเซฟไว้ก่อนเนาะบางคน หวังเรื่องโชคลาภมากเกินไปจน เงินที่คุณมีอยู่ล่อยหลออะไรเงี้ยนะคะถามว่า ดวงของราศีสิงห์รอบนี้ดวงการเสี่ยงก็ไม่ได้เยอะนะแต่เลขหน้าไพ่ที่ให้ไปก็อันไหนไม่ชอบก็ตัดทิ้งนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ แล้วถ้าใครมีโชคดีกับ นะเลขที่พี่นานาให้ไปอยากจะกลับมากดปุ่มขอบคุณก็ยินดีนะคะ